จี๊ดพารวยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ แฟนช่องจี๊ดพารวยนะคะ แล้วก็มนทการพารวย แม่นางพารวย แม่น้อยพารวยนะคะ
ได้ยินว่างวดที่ผ่านมาเหลียใจคักบ่
แมน
เหลียใจย้อน
พลาด พลาดอย่างใหญ่หลวงนะคะ
ได้เลขสามตัว
แมนได้เลขสามตัว สามตัวตรงเลย แต่ว่าบ่ได้ซื้อจักบาท ไปเรียนน้ำเลขตัวอื่นเลขเจ้าของ เบิ่งไว้เบิ่งก่อนอันเลขสิออกแม่นบ่ ตอนยามมื้อแลงเบิ่งไว้ ตัวนี้คักๆว่าซั่นเพราะว่า เบิ่งในไอ้ปะไอ้สมุดที่เจ้าของเอามาเนาะ มันเข้าหลายงวด มันเข้าติดต่อกันเลยหลายงวด ก็เลยว่าอื้อน่าสิน่าสิลองงวดงวดนี้น่าสิลองว่าซั่น แต่กะ ไปแล่นนำตัวอื่นนะ
ค่าหยังติ
แม่นจักมันค่าหยังบุ ค่าบ่มีดวงมีโชคนี่ล่ะ
แต่ สมมติในนี้เลขอันนี้นะเว้าง่ายๆหลายๆท่าน
แม่น
จะบ่ค่อยสนใจ
แม่นเพราะว่ามันเป็นสมุดฉีกธรรมดา
แม่นบ่ เดี๋ยวเอาเอาปกให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพื่อเพิ่นนั่นถามหาเพื่อเพิ่นอยาก
นี่ มีรูปลิงอยู่
อ่ะมันอาจจะเป็นหลายๆรูปแต่ว่าเป็นสมุดฉีก
ไม่ไม่ส่วนมากรูปนี้
บ่
อือรูปเดียวกัน ตัวเลขก็อันเดียวกันข้างใน
อืมบ่มีแต่เพราะว่า ในปฏิทินมันอาจจะตัวเลขบ่คือกันแม่นบ่ปฏิทินจีนก็จะเป็นเลขอีกชุดหนึ่งปฏิทินคำชะโนดก็
แม่น อืม
เป็นเลขอีก
อันเออ อันนึงเป็น
อีกชุดหนึ่งมันสิมีหลายๆอันแต่ว่าสมุดฉีกนี่เป็นเลขอันเดียวกันหมด
แม่นหน้าปกอะนี่ล่ะ
ก็จะเป็น
เป็นรูปลิงกับหนูนี่
เป็นรูปนี้เลยบ่
เป็นรูปนี่เบิ่งเบิ่งมาแล้ว อีหลี
อืม
ไอตัวเลขข้างในนี่ก็
เอา
คือกันเลย
เพื่อท่านผู้ชมอยากไปนะคะอยากไปซื้อ มาไว้เบิง เนาะมาไว้เบิง
แม่น นี่เลขร่ำรวยบุญวาสนานี่ ไป นี่ละ
แล้วตามที่เบิงมามันถูกมามันเข้ามานี่จักงวดแล้ว
เข้ามา เก้างวดแล้วเด้ จนถึงงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยงวดเป็นงวดที่เก่าที่เขามา แต่ว่ามันก็สิมีหลุดอยู่
นี่บ่
เขามาไอ้ สองงวดติดแล้วก็หลุด นี่หลุดหนึ่งงวดเห็นบ่ อันนี้ก็สไอแต่เริ่มตั้งแต่สิบหกมิถุนายนนี่ เข้าติดต่อกันเลยสี่งวดติด
อืม
สิบหกมิถุนาถึงหนึ่งสิงหา
นี่แม่นบ่
เออ เข้าเลยสี่งวดติด แล้วก็มาเว้นสิบหกสิงหา แล้วก็เริ่มมาเริ่มเข้าอีกแล้วคือหนึ่งกันยาสิบหกกันยา ต่อไปหนึ่งตุลานี่ก็บ่พลาดแน่นอนคิดว่า
นี่บ่ที่ติ๊กไว้นี่คือคือข่าวบ่
แม่นที่ที่ติ๊กไว้นี่คือเขาเด้นี่
มีอั่นมีสถิติที่เขียนไว้ให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งบ่
นี่ นี่ดินี่
อ๋อตั้งแต่ว่าตั้งแต่ต้นต้นปีบ่เข้าเนาะ
เดี๋ยวเอา แม่นตั้งแต่ต้นปีบ่เข้า
จักงวดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนี่บ่เข้า
หนึ่ง หางวดอืมบ่เข้า
มาเริ่มเข้าหนึ่งเมษา
แม่นมาเริ่มเข้าหนึ่งเมษา แล้วก็เข้า ต่อกันนี่สี่งวดนี่ช่วงนี่ล่ะ ช่วงกลางกลางปีนี่มานี่
เขาเลี่ยงมาเลย
เขาเรียงมาเลย
อันเอามาให้
นี่
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
เทียบกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเขาแบบใดเขาจั่งใดเนาะ
เห็นบ่กล้อง
เพื่อเพิ่นอยากไปหยิบจับมาเบิ่ง
กล้องเห็นบ่
เพราะว่าสายตาคนอาจจะเห็นบ่คือกันบางคนเพิ่นอาจจะเห็นตัวที่มันถูกตัวที่มันจะออก
แม่นบ่คือกัน อืม นี่
เอาอัน
เห็นบ่ชัดบ่
เบิ่งเบิ่งอันที่เหมือนที่มันเข้าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งสิเพิ่นเบิ่งใหม่นะ
งวดที่ นี่หนึ่งเมษานี่นะคะ
หนึ่งเมษาที่เริ่มเข้า
หนึ่งเมษาที่เริ่มเข้าเลยหกหนึ่งแปดนี่ เข้าสามตัวตรงเลยหกหนึ่งแปดหรือเบิงหรือเบิงเป็นเลขเจ็ดก็ได้แต่ว่า แต่ว่ามันกะเจ็ดกับหนึ่งมันกะตัวเดียวกันเนาะ หก
บางคนก็สิเบิ่งเป็นเลขหนึ่งเพิ่นก็สิเป็นว่าเป็นหกเจ็ดแปดหกหนึ่งแปดแม่นบ่
แมน หกหนึ่งแปดแมนนี่เข้าสามตัวตรงเลยนะคะ นี่ แล้วก็มาหลุด หนึ่งงวด แล้วก็ มางวดวันที่ สองพฤษภา
แต่ว่าในนี้มันเป็นหนึ่งพฤษภามันเป็นวันแรงงานเนาะ
แมน แมนมันเป็นวันแรงงาน ใช่ปะนี่ดิ นี่
ผลรางวัลออกหกสี่สอง
เข้า ผลออกหกสี่สอง นี่แมนนี่ดิ
กับศูนย์เก้า
สี่ สองนี่เลขสอง
สี่สองสี่ห้า
แมนสี่สองสี่ห้านี่มันก็เข้าสองตัวนะ สองตัวบน
เข่าเข่าสี่สอง
แมน แล้วก็มาสิบหกพฤษภานี่สวยเลขอันนี้
สามตัว
สามตัวเท่านั้นเลยนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนี่เนาะ
แม่มันกับจำเป็นหนึ่งศูนย์สอง
อันนี้ แมน เลขออก
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองนี่สามตัว ตรงเลย
เพราะว่าเฮาขันซื้อเฮาหมุนเนาะ
แมนขันเฮา
หมุนไปหมุนมามันก็จะได้สามตัวตรง
แมน
หรือถ้าท่านใดบ่หมุนเพิ่นก็ก็จะถูกสามตัวโตด
ถูกส่วนมากเพิ่นซื้อเลขเพิ่นหูจักความอยู่ดอก <laughs> เอฟซี
แม่นอยู่คือแอดแอดก็สิซื้อ
เพิ่นซื้อเป็นแม่นเฮาต้องกลับหกประตูไว้อยู่แล้ว
หกประตูไว้
แม่น แล้วก็มาหลุด นี่แล้วก็เริ่มนี่เริ่มเข้าสี่งวดติดก็คือเริ่มตั้งแต่สิบหกมิถุนา
อืมสี่งวดติดแล้วมันมาเนี่ย
สี่งวดติดนี่สิบหกมิถุนา มาเข้าเก้าสองนี่เด้ สิบหกมิถุนาเห็นบ่นี่มีเนาะนี่
เบิ่งมีเลขเนะเลข
นี่ หนึ่งสามสอง หก
หกกับเก้า
แม่นหกกับเก้ากับตัวเดียวกันคันแม่นเฮาซื้อเฮาก็ซื้อหกเก้า เออเก้าสองหกสองอยู่แล้ว
เพราะว่าหมุนถ้าถ้าหมุนไล่นี่มันก็เพิ่นวิธีเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งไล่นี่นำแล้วก็เบิ่งไล่นี่นำแบบนี้
หมุน แม่น แม่น อีกก็เดี๋ยว
นี่ นี่เนาะค่ะ ที่เพิ่นจะเบิ่งกัน
แมนเข้า
หมุนไปหมุนมาแบบนี้นะคะ
อืม โอ้ขาดจ่อย แล้วก็ ต่อไป หนึ่งกรกฎาเนาะ แม่นบ่แม่นนี่ หนึ่งกรกฎา สามตัวตรงนี่สี่หนึ่งเจ็ดเนาะเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดอันนี้ก็สี่เจ็ดสามหนึ่งก็ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าบางงวดจะเบิ่งเห็นเลขสี่โตว
เป็นสี่ตัวแมน
บางงวดก็เห็นเป็นสามโตว
นี่ก็เขาถือว่าเขาอยู่แล้วนะคะนี่
มัน
สวยพร้อมเลข สี่เจ็ดสามหนึ่งเลขก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดมันขันเฮาซับอยู่ในนี่ก็ได้อยู่แล้ว ขั้ว ได้แน่นอน แล้วก็สิบหกกรกฎา เขาสองตัวล่าง เลขอยู่ในปฏิทินนี่สิมีสอง สามห้าเนาะ
มีสามโตวหนึ่งดิ
เลข แม่นเลขออกห้าสาม
เพราะว่าเราก็มาตัดซื้อเนาะ
ส่วนอืมแม่น ส่วนหลายส่วนหลาย เลขบ่ค่อยหลายหางดอกอยู่ในนี่ ก็เข้าห้าสามแล้วก็มา งวดวันที่หนึ่งสิงหา
ห้าเก้าสี่หวยออก
เออห้าเก้าสี่
กับหนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่ เลข เลขในนี่ก็มี ถ้าเบิ่งมาแต่ทางนั้นก็เป็นสี่หก หกมันว่าถ้าเบิ่งไปทางนี้มันเป็นเก้าเก้าสี่เด้
อืม แม่น
แม่นนี่
มันก็ต้องปีน
แม่นอืม
เขาเจ้าสิหมุนเบิ่ง
แม่นอันนี้ก็ถือว่าเขานี่
แล้วก็เว้นงวดหนึ่ง
แม่นถ้าแม่นถ้าถ้าแม่นผู้จังหนึ่งนะก็สิเลขอันนี้ก็สิเป็นเลขหนึ่งไทย ก็สิได้หนึ่งสี่พร้อมเด้
อ๋อคันผู้เพิ่นนั่นวิเคราะห์เป็น
แม่นถ้ามันผู้ผู้เพิ่นเบิ่งเป็น นั่นล่ะผู้ลางคนเป็นหยังเพิ่นคือถือทั้งบนทั้งล่างเพิ่น
แม่น
นั่นล่ะ
แล้วก็งวดวันที่
สิบหกสิงหานี่หลุดเนาะค่ะสิบหกสิงหาหลุดมันออก
หลุดไปงวดหนึ่ง
อืมแต่ว่ามันก็ติดอยู่ดิ
เว้น แล้วก็มาเข้าสองงวดติด
แม่นอันนี้แต่ว่ามันก็ติดสามมาอยู่ดินี่
อ๋อ
เพราะว่ามัน มันออกห้าแปดสามแม่นมันติดสามมาอยู่นี่
ห้าแปดสาม
อันนี้หนึ่งกันยานี่เริ่มเริ่มอีกแล้วนะคะ เริ่มสองงวดติดนี่หนึ่งกันยากับสิบหกกันยานี่ อันนี้หนึ่งกันยาเลขออกสามสามสองในปฏิทินมันหนึ่งสองเจ็ดสาม
แม่น
มันก็มีสามสองอยู่แล้วในนี่เนาะ ถ้า
และงวดวันที่สิบหกกันยาที่
แล้ว แมน
เบิ่งไว้คักๆเห็นคักๆว่ะ
เบิ่งไว้อืม แล้วก็บ่ซื้อนะคะวาสนาสิบ่ได้เงินเทวดา
งวดนี้สิซื้อบ่นี่
ซื้อแน่นอนนี่ซื้อมักพร้อม นี่ มันติดตรงแม่นวงกลมไว้แล้วนี่
วงกลมไว้ให้พร้อม นี่งวดหนึ่งตุลาคมนะคะท่านผู้ชมเบิงเด้อค่ะเบิงเบิงเบิงน้ำกันนะคะ
อืม หนึ่งตุลาคมนี่
อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะสายตาแต่ละคนอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
แม่น นี่ตั้งงวดวันที่สิบหกนี่ยังเจ็ดศูนย์สามนี่ก็ตรงๆเลยนี่เลขบ่หลายหางพร้อม
วันอันหนึ่งตุลานี่จีดเห็นมีจักตัว
มีสามตัว
เห็นตัวใดแน่
เก้าหนึ่งเออเก้าหกหนึ่ง
อันนี้เป็นเก้า
นี่ เก้าหก
หกหนึ่ง
หนึ่ง
แต่ว่าตรงกลางมันเกิด
ตรงกลางค่ะพูดจังนึงก็สิเห็นเป็นเลขสี่
กันและกันแล้วแต่ผู้สิเห็นเนาะ
นี่ตัวน้อยๆก็แม่นก็แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นแต่ว่าแอดมักตัวนี้
มักซ้ำใด
แต่สี่หกนี่ก็ได้คือกันนี่นี่สี่หกลงมานี่เนาะสี่หกสี่เก้าจังซี่ก็ได้คือกันเพราะว่ามันไปเข้ากับทะเบียนรถมนตการเพิ่นฝันเพิ่นฝันดีอยู่ <laughs> ก็ถ้าฟังเพิ่นสิเว้าให้ฟังอีกความฝันเพิ่น
แต่อันอันนี้คือจีแปลออกมาเนาะ
เนี่ยอันนี้คือแปลออกมาเก้าหกหนึ่งเดี๋ยวคั่วออกมาได้สามหางก็เก้าหกเก้าหนึ่งหกหนึ่งเท่านั้นแล้วก็แม่น
ก็ต้องไปซื้อหลายตัวเนาะ
อีหลีซื้อซื้อเลขงวดนี้สิซื้อซ้ำนี่พ่อ
ถือก็คือถือ
ถือกะถือบ่ถือกะถือว่าบ่มีบุญวาสนาถือซื้อไว้พอฟัง
อืม
เพราะว่ามันเสียใจมาหลายงวดแล้วเพราะว่าเจ้าของได้เลขมาทั้งเป็นคนบ่ค่อยมักเล่นเลขนะบ่บ่ค่อยว่าเจ้าของบ่ค่อยมีดวงเพราะว่ายามถือก็บ่ฮอดหมื่นจักเที่ย
ก็เลยบ่ กันได้สูงสุดก็ห้าพัน
ห้าพันพวมสิเป็นยายห้าพันแล้ว
นี่เนาะค่ะ
แล้วก็วงกลมนี่คือตัวมักมักแม่นนี่ตัวนี้มักเลย
หกหนึ่งนี่ตัวมากบ่ เอาท่านใดหรือว่าท่านใดที่อยากเนาะค่ะอยากจะไปนะคะไปซื้อมาเบิงพิจารณาเบิงก็ได้เนาะค่ะสิบบาทแค่แค่นั้นเองนะคะคือกันหมดตัวเลขแอดเทียบเบิงแล้วเนาะค่ะนะคะ
แม่นค่ะ เล่มละสิบบาท อืม แม่น อืม
พิจารณาเบิงเป็นแนวทางเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์ลดนะคะ
เฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะในการอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็ดีก็เดาเนาะค่ะเพราะเฮามีแนวทางเฮาก็สิมีแบบ
แม่นทางลังเทียสิซื้อเลขตัวใดเนาะ
เออตัวใดน้องสินะเพื่อ
เดาเอาซื้อตัวนี้ดอกจังซี่
พ่อเออพ่อได้เสี่ยงโชคหามีโชคเนาะหามีโชคมี นั่นได้เงินเทวดามาใส่พ่อได้
ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนซื้อขนมเนาะ
เออแม่น
เอานะคะท่านผู้ชมกัดนี่เนาะค่ะ ตัวเลขที่จี๊ดจับยกขึ้นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะจะได้ล่าลงเลยเนาะค่ะ
ของหนึ่งตุลานี่เนาะ
ของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ
หนึ่งตุลา
ถ้าท่านผู้ชมมักชอบกะ นำไปลงทุนได้เด้อค่ะ เลขว่าหลายตัวนะคะเก้าหกหนึ่งนะคะ จับแยกให้กับเก้าหก เก้าหกหกเก้า หกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่จี๊ดเพิ่นมักหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะ
แม่น
เอาก็ขอบคุณจี๊ด พารวยหลายๆเนาะค่ะที่มา
ค่ะ
แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องจี๊ด พารวยนำแน่เด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ